หมอกลง
อืม
หมอกลงคนขึ้นดอยเยอะนะพี่
เราตามไป ขึ้นด้วย เวลคัม
กาคอ โอ้โห
ใครโดนยิง
มันมันมัน
ไม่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  พยาบาลใช่ไหมพี่
ใช่กูว่าพยาบาล พยาบาลไม่มี scav นะควบไม่กันเอง
พี่ ด้านบนเปิดแล้ว
ใช่
วิ่งคนวิ่งลงพี่เพิ่งเพิ่งวิ่งลงบันไดเหล็ก
วิ่งทางไหน
วิ่งลงด้านล่างพี่
เข้าละ
ตายพี่ตาย
อืม ก็ตาย ห้องไหนนะ
เอ้ยผมวิ่งขึ้นชั้นสองนะ
อ่าอ่าอ่า ใครปิดประตูวะ
ปิดประตูข้างหน้า แต่ยังไม่ได้เข้านะ
เออใคร
ระเบิดมา
ใครเนี่ย
ปาระเบิดพี่
ใครปา
บันไดมีคนไหมพี่ ไม่ไม่ได้ปา
ไม่รู้ไม่เห็น
บันไดตายพี่
พี่เข้าแล้วโอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ย พี่ขึ้นมานะ
โอเคพี่ผมอยู่ห้องสมุดนะกำลังเคลียร์
โอเคโอเค
น่าจะหมดแล้วพี่ เดี๋ยวผมไปปิดประตูก่อน
อุ้ยสวย ไปทางหนึ่งอืมไปทางหนึ่ง
เฮ้ยใครเปิดไมค์วะ
อะไรวะ
พี่ได้ยินเสียงคนเปิดไมค์ฝั่งรูแตก
ฝั่งกูแตกเหรอ
ใช่
พี่อ้อมไป
ผมปาเนตนะพี่
อ่ะเนี่ยไปเลยรูแตกใช่ปะ
ใช่พี่
เออพี่อ้อมมาทางฝั่งก่อสร้างหนึ่ง นี่ใครวิ่งอ่ะ
ผมวิ่งพี่อยู่ตรงกระเป๋า ดัฟเฟิลแบ็กถังขยะ
พี่ออกหมดแล้วนะ
อืม
เดี๋ยว
ประตูพี่ตรงประตูตรงประตู
ประตูไหนวะรูแตกเหรอ
ประตูประตูขวาประตูขวาพี่
อ่า สแคปเปล่า
ใครอยู่รูแตกพี่
ไม่รู้ไม่รู้
มีคนเดินแถวรูแตกพี่
scav เดินเปล่า
ใครเมื่อกี้ใครเนี่ย
ไม่รู้
ผมไม่ได้เนต ผมเนตลูกแรกไปพี่ไม่ได้เนต
อุ๋ยในคอนเทนเนอร์เปล่าดีตอกตอกเมื่อกี้
ได้ยินเหมือนกันพี่
นี่ใครวิ่งอะตอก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 เนี่ย
ไม่ได้วิ่งพี่
ตาย หมวกฟ้าหมดเลย
<laughs>
ไอ้อุ๋ยอยู่ไหนอะ
อยู่ในพุ่มพี่
ยกปืนดูป่ะเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่แต่มีอีกตัวหนึ่งนะได้ยินเสียงวิ่ง พี่โอรุดยากเนาะ
ใช่ใครอยู่ในพวกไอ้อุ๋ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่เนี่ย
โอเคใครใครเดินใครเดินมาข้างกูเนี่ย ไอ้ก้าอยู่ไหน
ไม่ไม่ผมอยู่ที่เดิมอยู่ที่คอนเนอร์
โอเค เฮ้ย scav ไปไหน
ตายตายตายตรงพุ่มตายโอ้ย พี่โอยิงอุยเหรอ
พี่ตายอะพี่
ไม่ใช่ยิงไม่ได้ยิง
มีคนตรงตรงพุ่ม
ผมปาเนตไปรูแตกอีกอันนะพี่
ออก ออกรูมาแล้วมัน ตรงมาเลย
scav ไปดิ
scav ยิง
อ้าวพี่ตายไหมพี่
อุ๋ยตาย
โดน scav ยิง
พี่ว่าอุ๋ยไม่ต้องหมอกหรอกอุ๋ยอยู่ในพุ่ม
เออไม่พี่ไปเก็บเลยไม่ใช่ของอุยของมัน
อะไรอ ใครเดิน
ของอุ้ยของเพื่อนหมดเลย
รุดยาวะ
ไม่ได้เดิน ตอนนี้
แค่ตัวที่ยิงอุยอะสิ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใครอยู่คอนเทนเนอร์พี่
พี่อยู่พี่อยู่
โอเคพี่
มันเน็ตมามันเน็ตมา
พี่เดินกลับมาเดินพี่เดินกลับมาเนาะ
อืมไม่ได้เดินกลับมาพี่อยู่ในคอนเทนเนอร์
พี่มีอยู่ตรงคอนเทนเนอร์หน้าเชื่อม
อ่า
อันนั้นพี่หรือเปล่าไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่พี่อยู่ในคอนเทนเนอร์เลย อยู่ในตู้เลย ใกล้อยู่ตรงไหน
เนี่ยผมยิงเข้าไปใช่ใช่พี่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเค พี่ไอทางวิ่งจากกลับกลับจากระหว่างพยาบาลกับสร้างหนึ่งอะพี่
อ่า อืม พี่เข้าสร้างหนึ่งกล้าตายยัง
ยังยัง
พี่วิ่งหาแป๊บนึงแม่งงง อย่าตายนะ
ไม่ตายไม่ตายพี่ หมวกสีทรายอะพี่แม่งยิงโดนหัวผมแต่ว่าแม่งได้
อ่า พี่อยู่ตรงรูแตก นี่เข้ามาละ มันอยู่ไหนกะ
อยู่ด้านซ้ายพี่คอนเทน
คอนเทนเนอร์ไม่รู้จุดเลยวะ
ที่ที่มันมีรูเข้าอะพี่ ไปสร้างหนึ่งแล้วพี่
คอนเทนเนอร์สร้างหนึ่งโอเค
ใช่พี่
นี่ใครวิ่งมา
ผมวิ่งผมวิ่ง
โอเคโอเค เนี่ยเหรอ
ด้านหน้าทางซ้ายเลยพี่ตรง คานคานคานเหล็กอะ
คานเหล็ก
นี่พี่สายใกล้นี่เลยเลี้ยวเลี้ยวหักปุ๊บเจอเลยพี่
โอเค ถอยมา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 
โอเคผมร้อยสลับเลยพี่
สองตัว หมดป่ะไม่รู้
ผมโคบหลังอยู่พี่
มีมียังอยู่ ครบหลังเลยก็ ไม่ต้องไม่ต้องออกมาไม่ต้องออกมา ให้มันโผล่ให้มันให้มันเป็นคนโผล่ สัตว์เน็ต
พี่เห็นพี่เห็นเนาะ
เน็ต
พี่ตายไหม
ไม่ตาย
โอเคผมฮิวอยู่พี่
มันตายตัวหนึ่ง
เดี๋ยวผมขอขอพันก่อนพี่
มันตาย
โอเคพี่
สี่สิบ
กี่นาทีละ
โอ้โหพี่พี่เอากระเป๋านี้ไหมพี่
ได้
โอ้โหพี่หนักขนาดนั้นพี่ยังโดดข้ามอีกเหรอ
อืม
ยอด
ไปกูเต็มแล้ว
Chill, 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 chill. Okay, look, I know this is a really bad predicament.
สาขา
มันพูดไวเฮีย
Cool, cool, man. Oh, hey.
สาขาเพพี่ผมยิงไปแล้วไว้ใจ
อืมมันกดพูดอยู่
ใช่ใช่ผมไม่ไว้ใจยิงไปแล้วมันบอกชิวชิวชิวผมมาเห็นมัน
กูออกแล้ว
ไม่รู้ไม่ไว้
มันนั่งอยู่ตรงไหนไม่รู้
นั่งอยู่ตรงคอนเทนเนอร์พี่วิ่งผ่านไปพี่ วิ่งผ่านไปชนไหล่กับมันเลยมันไม่ยิง
เออ